ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ คุณผู้ชมครับจากข่าวดังช่วงสงกรานต์ทุกคนคงยังจำกันได้นะครับพ่อของน้องนาวาที่ลูกเข้าไปสาดน้ำสงกรานต์ใส่รถของคุณป้ารถป้ายแดงคนหนึ่งนะครับมาวันนี้พ่อของน้องนาวาได้ประกาศแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งครับจาก 108 ไร่ให้คนจนมาเช่าทำกินโดยคิดค่าเช่าเพียงเดือนละ 100 ถึง 500 บาทเท่านั้นซึ่งใครสนใจนะครับติดตามมาเลยครับจากคุณธรรมิก โชติช่วงครับ
จากคลิปดังช่วงสงกรานต์ป้ารถป้ายแดงโวยเด็กสาดน้ำทำให้คุณชาญศักดิ์ปิ่นสวรรค์หรือพ่อน้องนาวาเป็นที่รู้จักของคนไทยซึ่งสื่อหลายสำนักเปิดตัวว่าที่แท้เขาคือเศรษฐีที่ดิน 108 ไร่ในอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เขาสร้างความสนใจให้กับผู้คนอีกครั้งเมื่อประกาศว่าจะแบ่งที่ดิน 50 ไร่ให้คนจนเช่าทำกินแบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเงื่อนไขที่ถูกเหมือนได้เปล่า
อยากกลับมาเหมือนแบบเหมือนย้อนกลับไป30 ปี การกินเนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนที่ผมให้คนเข้ามาคืออีกคนนึงปลูกอย่างหนึ่งอีกคนนึงปลูกอย่างหนึ่งอีกคนนึงปลูกอย่างหนึ่ง พอเราจะกินอ่ะ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันหลายๆอย่างใช่ไหมครับ แลกเปลี่ยนกันหลายๆอย่าง คือผมรู้ว่าเงินอ่ะมันเป็นปัจจัยหลัก แต่ถ้าเราลืมน้ำใจอ่ะผมว่าเงินมีเท่าไหร่ก็ หมด
คุณชาญศักดิ์บอกว่าใครที่อยากเข้ามาอยู่มีเงื่อนไขว่า 1. ต้องเป็นคนที่ยากจนจริงๆ 2. ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง 3. แบ่งที่ดินทำกินให้คนละ 1 งานถึง 1 ไร่ 4. ต้องแบ่งปันผลผลิตให้เพื่อนบ้านตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เขาบอกว่าจะช่วยเหลือทั้งสร้างบ้านขนาดเล็กให้ ออกค่าปัจจัยการผลิตให้ก่อนจนเมื่อขายผลผลิตได้ก็จ่ายค่าเช่าเดือนละ 100-500 บาทตามสะดวก โดยจะเริ่มโครงการต้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ และรับคนจนเข้าโครงการเพียง 150 คนเท่านั้น คุณชาญศักดิ์บอกว่ามาทำกินที่นี่ไม่ต้องไปขายที่ไหนเพราะเขาเปิดร้านขายผักผลไม้เองอยู่แล้วพร้อมที่จะรับซื้อผลผลิตในราคาเท่ากับท้องตลาด คุณเสงคำมูลตีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งที่นาของตนเองถูกยึดแล้วต้องมาอาศัยเช่าบ้านในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เป็นหนึ่งในผู้ที่ขอเข้าร่วมโครงการ โดยมาเก็บผลผลิตไปทำกินเกือบทุกวัน
แกก็บอกว่าเออพี่มาสบายใจก็มา ผมให้ทำกินพี่มาได้เลยเขาบอกพี่อย่างเงี้ยพี่ก็เออคุยกับแกแล้วแกบอกมาได้เลย ผมพร้อม แฟนพี่ก็ลงหาปลาในเนี้ย แต่ว่า ถามว่าหาที่จะอยู่อย่างนี้ได้ไหมไม่มีแล้ว แกเป็นคนใจดี
ที่แห่งนี้อุดมสมบูรณ์ มีน้ำตลอดปี คนสัตว์และพืชน้อยใหญ่ สามารถอยู่ได้แบบพึ่งพาอาศัยกัน โดยคุณชาญศักดิ์บอกว่า เป็นมรดกตกทอดจากอาม่า ซึ่งเชื่อว่าเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ จึงอยากสร้างชุมชนที่พึ่งพาอาศัยกันแบบชนบทโบราณ ขอเป็นกำลังใจให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จครับ
เออ
นี่นะใครบอกว่าเขาไม่รวยนะเขาก็เป็นเศรษฐีที่ดิน100
ครับ
ไร่นะครับยังไงใครยากลำบากยังไงลองไปติดต่อนะครับคุณชาญศักดิ์ปิ่นสวรรค์ดูก็แล้วกัน
ครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ